ก็อยากจะบอกท่านผู้ชมว่า คือ มันมีเรื่องที่เป็นความเดือดร้อนซึ่งไม่ควรจะมองข้ามเราต้องมีพื้นที่ให้คือน้ำท่วมทางภาคใต้ตอนล่างเยอะนะครับท่านผู้ชมท่วมเยอะ
อ๋อ
ยกตัวอย่างก็ได้ อย่างปัตตานี ฝนตกหนักในพื้นที่ต่อเนื่องมาหลายวัน กรมอุตุก็เตือนพื้นที่ใต้ตอนล่าง ปรากฏว่าในพื้นที่ 12 อำเภอของปัตตานีมีน้ำท่วมและน้ำท่วมขัง เข้าบ้านเรือรวมถึงถนนสายหลักสายรอง บางพื้นที่ก็มีน้ำป่าไหลหลากเข้าพื้นที่ลุ่มจนเกิดน้ำท่วมบ้านเรือนราษฎรถนนในหมู่บ้าน ล่าสุดเมื่อวานผู้ว่าปัตตานีท่านผู้ว่าสุภัทรตรีนะครับท่านผู้ชม
ท่านลงพื้นที่อำเภอมายอค่ะผู้ว่าพาตีเมาะสดียามูท่านเป็นผู้หญิงนะคะคือท่านได้รับรายงานว่าน้ำท่วมสาเหตุมาจากฝนตกหนักต่อเนื่องหลายวันแล้วมันมีน้ำป่าหลากลงมาจากภูเขาค่ะ7ตำบล25หมู่บ้าน 1,400 ครัวเรือนได้รับผลกระทบบางหมู่บ้านเนี่ยเกือบเมตรหนึ่งอะค่ะท่านก็เลยลงพื้นที่ไปดูนะคะแล้วก็ไปสำรวจความเสียหายที่เกิดขึ้นจะได้เร่งให้ความช่วยเหลือต่อไป
ท่านผู้ชมขณะที่ยะลาอีกจังหวัดหนึ่งติดกับปัตตานีฝนก็ตกหนักต่อเนื่องหลายพื้นที่มีน้ำเอ่อท่วมดินสไลด์ไฟฟ้าดับ 6 อำเภอตอนนี้น่าเป็นห่วงนั่นก็คือเบตงทานโตบันนังสตาอำเภอกระบังยะหาและก็กงปีนัง ซึ่งเป็นพื้นที่เชิงเขา กรุณาระวังเรื่องดินโคลนถล่ม อย่างค่ำเมื่อวานนี้ฝนก็ตกหนักอยู่หลายพื้นที่ของยะลา เสาไฟล้มขวางถนนน้ำท่วมผิวจราจรหลายจุด อย่าง 410 ยะลาเบตง เสาไฟฟ้าล้มขวางถนนบริเวณใกล้สวนตะหวานที่อำเภอทานโตที่ตำบลแม่หวาด ไฟดับไปทั้งหมู่บ้าน 4366 ทางขึ้นหมู่บ้านคอกช้าง ดินสไลด์ลงมาจากภูเขาข้างทาง ต้นไม้ก็ไหลลงมาด้วยปิดเส้นทางจราจร เมื่อคืนนี้ไฟฟ้ายังไม่สามารถเข้าไปซ่อมแซม ขณะที่ในเขตเมืองยะลาที่ตำบลสเตงนอกเริ่มมีน้ำท่วมถนน เช่นบ้านพงยือไรมาลายูบางกอก รวมถึงพื้นที่ตำบลยุโปหน้าวัดชมพูสถิต ก็มีน้ำไหลตัดผ่านถนนทางเข้าวัด รถไม่สามารถสัญจร เทศบาลนครยะลาเร่งเดินเครื่องสูบน้ำ แล้วอีกหลายจุดนะครับตัวชม ขึ้นมาทางพัทลุงนี่หลายวันแล้ว เมื่อคืนที่ผ่านมา ฝนถล่มหนักกลางดึกต่อเนื่องหนักสลับเบา กระทั่งเที่ยงคืนกว่าก็ยังตกโปรยปลาย น้ำขึ้นสิ
ค่ะตามคลองอะแล้ว
จากคลองต่างๆหลากเข้าท่วมถนน เขตเทศบาลเมืองพัทลุงนี่ก็มีนะ
ใช่ค่ะหลายจุดเลยนะคะมีเกือบๆ1ไม้บรรทัดก็มีเนี่ยค่ะ
น้ำท่วม ต้องมีพื้นที่ให้ข่าวความเดือดร้อนแบบนี้ ขณะที่กรมอุตุออกประกาศเตือนภัยฉบับที่ 4ให้ความสำคัญกับภาคใต้ ฝนตกหนักบริเวณภาคใต้คลื่นลมแรงอ่าวไทยตอนล่าง กับอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนฉบับที่4
มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้นขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มเคลื่อนผ่านอ่าวไทยตอนล่างและประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่างทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่
จริงๆไม่เรียกว่าล่างเลยชุมพรลงไปเลยอ่ะ
ใช่ชุมพรสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลนะคะ
โอ้เกือบจะทั่วภาคใต้เลยเนี่ย ท่านผู้ชม อ่ะ